ครับผมเดี๋ยวเบรกหน้ากลับมาเล่นเกมกันนะครับตอนนี้ไปพักสักครู่ครับ
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของ Viewfinder ค่ะคุณผู้ชัมเดี๋ยวเราไปดูอันดับหนังทำเงินในสัปดาห์นี้กันก่อน
คร บ
ครับผม
เลยแล้วเดี๋ยวจะได้ไปเล่นเกมกัน
จ้ะ
ครับ
ครับผม Box Office ครับ
ค่าของเราในสัปดาห์นี้ค่ะ กวาดไป 4 วันนี้นะคะ
ได้ตั้ง 10 ล้าน
2.5 ล้านรายได้รวมอยู่ที่ 10.3 ล้านกับปิรันย่า Double 2 TD ค่ะ
I've seen what she sees.
และอันดับที่ 4 ของเราในสัปดาห์นี้ค่ะ
I can kill her.
คือ Snow White and the Huntsman ค่ะ รายได้ตลอด 4 วันนี้อยู่ที่ 3.8 ล้าน และรายได้รวมอยู่ที่ 80 ล้านค่ะ ยังคงที่นะคะกับ Prometheus ที่อันดับ 3 ค่ะ รายได้ตลอด 4 วันนี้อยู่ที่ 4.2 ล้าน และรายได้รวมนะคะอยู่ที่ 38 ล้านค่ะ หนังเรื่องอันธพาลค่ะอยู่ที่อันดับ 2 ในสัปดาห์นี้นะคะ กวาดรายได้ 4 วันนี้ไปอีก 5.7 ล้าน และรายได้รวมอยู่ที่ 23 ล้านค่ะ
ประกาศเป็นศัตรูกันแล้วเนี่ย
อันดับหนึ่งของเราในสัปดาห์นี้ค่ะ คือ Madagascar 3 นะคะ ยุโรป Most Wanted ค่ะ กวาดรายได้ 4 วันนี้ไปอีก 7 ล้าน และรายได้รวมอยู่ที่ 41 ล้านค่ะ
อภินันท์ครับอาการตะพานเนี่ย30ไหวไหม
เออน่าจะถึงนะ
จริงเหรอ
ลุ้นให้ถึงแล้วกันอืม
ก็ดีใจกับแกนะ
เอาใจช่วยนะ
ครับ
เรื่องแรกที่ไม่ได้อยู่กับไฟสตาร์นะครับก็ได้เงิน2เรื่องที่อยู่กับไฟสตาร์รวมกันนี่ยังไม่ได้เท่าเรื่องนี้เลยนะครับ
อืมไอ้
ยังไง
ที่ไอ้หนังไม่สนุกนี่ได้ตังค์จังนะสโนไวท์ได้ตั้ง80
เอ๊ยยังไง
ล้านอ่ะ
ทำไม
ขนาดแบบกระแสไม่ดีนะก็ ในวงในเว็บในอะไรก็ด่ากัน
ได้บ้านเราได้เยอะกว่า Prometheus อีก Prometheus ได้รวม30กว่าล้านเอง
เอ อ
เขากลัวป่ะ
งง
คนดูกลัวป่ะ
ทำไมพี่
คือบางทีคนดูอาจจะอยากดูอะไรง่ายๆป่ะ
อืมเอออาจจะเป็นเพราะว่าตั้งชื่อก็ได้พี่น่าจะแบบเอเลี่ยน
อ๋อ
อะไร
เอเลี่ยนใหม่
อ๋อใช่ใช่เหมือนว่าคนไม่ค่อยรู้มัน
Return อะไรเงี้ยก็ได้ไปเลยนะ พอ
ชื่อ
อะไร
เป็นโพมิทิอุสแล้วงง
ไม่ ซื้อตั๋วยากมันออกแบบฟูสอะไร
อืม <laughs> กลัวเรื่องผิด
ยูกิยังออก Prometheus เลย
ก็ Prometheus ก็ดูแล้วนี่
เปล่าครับตะกี้ถ้า
Prometheus
replay มาได้ก็จะได้ยินว่าโพเมทิอุส
อุด รีบรีบอ่ะรีบ
มันคล้ายๆกับแบบว่าหนัง
พี่ต่ออ่ะ
ครับ
Animal Farm ยังไงไม่รู้ฮะ
แล้วก็มาดากัสการ์ก็ได้เงินไปตามคาดนะ
อ่า
อันดับ
เยอะเนาะ
ครับ
หนึ่งเลยอ่ะ
แต่ คำวิจารณ์ดีนะครับคำวิจารณ์
41 ล้านค่ะ
อืม
ที่ต่างประเทศเนี่ยเทียบกับหนัง
ครับ
ภาคสองเหรอ
ของพิกซ่าเรื่องใหม่เนี่ยภาค3เนี่ยครับ
อืม
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าเทียบกับภาคสองนะภาคสอง
รู้สึก โอ้ดีกว่าโขเลยครับ
โอ้
อืม
เพราะว่า
ทำมาทำไมวะ
ไอ้ Brave ของพิกซ่ารู้สึกจะคำวิจารณ์ยังไม่
6
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เท่ามาดากัสการ์เลย
ใช่เปิดไปที่66ประมาณนั้น
อืม
มาดากัสการ์ดีกว่านะครับอ้าวไปแล้วนะครับสำหรับอันดับหนังทำเงินในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะเราไปเล่นเกมกันดีกว่าครับสายแรกอยู่ในสายแล้วนะครับสำหรับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณกฤตินัยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกิตตินัยนะครับเหมือนเดิม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเกมของเรานะครับมี3หัวข้อให้เลือกด้วยกัน
อย่างก็คือตัวอักษรภาพแล้วก็เสียงค่ะ
ฮะฮะ
เอาอะไรดีครับคุณกิตตินัย
เอาภาพครับ
ภาพนะครับ
ภาพ อ่
ฮะ
เมื่อไหร่จะมีคนเลือกเสียงผมสักทีเนี่ย
า <laughs>
ไม่มีใครเลือกเสียงเลย
เอาภาพนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าภาพนี้นะคะมาจากหนังภาพยนตร์ Spider-Man ภาคไหนค่ะ
ชมครับ
นี่
ยากไหมครับคุณกิตินัย
ยาก
มันกระโดดอย่างเงี้ยทุกภาคนะครับพี่
ไม่ผมดูเอ้ยภาคแรกเปล่าวะเนี่ย
ว่าคุณนะพูดมีเหตุผลครับมันแค่กระโดด
เอ้ ย ยูกิยังตอบได้เลย
มันกระโดดอย่างนี้ใช่มันกระโดดอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ
ดูในเงาลูกตาครับมันสะท้อนภาพบางอย่างที่ทำให้เรารู้ว่ามันภาคไหนอยู่ให้ดูให้ดู
อ่า อ่า อ่าเนี่ย
ถ้า
นึกออกไหม
โอ้โห
โอ้โหยากเชียว
จริงเหรอยูกิตอบได้เลยนะโป๊ะเลยอะ
ไม่ต้องช้อยแล้วไม่ต้องช้อยแล้วละครับเพราะว่าสไปเดอร์แมนมันก็มีอยู่ไม่กี่ภาคนี่แหละครับ
ยากครับ
อยู่สามภาคอะ
อ่ะเดาไหมเดาไหมมันมีอยู่สามภาค
คุณกตินัยเดาเลยดีกว่าครับภาคไหนครับ
ผมว่า ภาคสองอะ
ภาค2นะครับ
ถูกไม่ถูก
ตอบว่าสไปเดอร์แมนภาค2นะครับอ่ะ
ไปดูเฉลย
ฉันไปดูเฉลยกันนะครับใช่ไม่ใช่เฉลยครับ
นี่ ค่ะ
เห็นไอ้ปลาหมึกแล้วแสดงว่าคำตอบนี้ถูกต้องครับ
ถูก
โอ้โหโคตรยากเลย <laughs> ผมไม่ได้เนี่ย
บอกแล้วอันนี้มันง่ายนะ
ใครบอกว่าง่ายวะโคตรยากเลย
ทำไมอ่ะ จริงเหรอ
อืม
ผม
ใช่
มันง่ายสำหรับหนูยูกิอ่ะ
มันกระโดดเหมือนกันทุกภาคก็อย่างว่านะ
มันกระโดดเหมือนกันทุกภาคเลยว่ะ
เอาจริงเหรอ
ผมเป็นคนบอกให้น้องมาทำเองอะเอาสไปเดอร์แมนตอนมันโดดๆอะแต่ผมไม่เลือกมันจะเอามายากขนาดนี้แต่
มัน
จริงเหรอ
ยังไงคุณกิตินัยตอบถูกนะครับ
ถูกแล้วค่ะ
เลือกไม่เลือกเอาไม่เลือกนะครับ
อ่า
อ้าวไม่เหรอ
โอเคนะครับฉะนั้นเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
อีกหนึ่งสายนะครับสำหรับคนที่ส่งคำว่าแจมซูเปอร์เข้ามาเล่นเกมกับเราวันนี้เก่งนะพี่
โห
แล้วมันบอกทีมงานมันบอกว่าให้ดูในกระจกมันเห็นอะไรวะ
กระจกกระจกบ้าอะไรวะ
ก็ดูก็ทำไมอ่ะนึกไม่ออก
เห็นปลาหมึกไง
กระจกบ้าเลยผมนึกว่าจะเห็นปลาหมึกในกระจก
เหรอ ไม่โปสเตอร์มันมีปลาหมึกอยู่อ่ะ
ปลาหมึกบ้าอะไรเมื่อกี้ไม่เห็นมีเลย
ก็ดี teaser หนังภาคนั้นมันจะเน้นไอ้นี่แหละ
มี ไม่ง่ายยากชะมัดยาก
อืม
มันไม่ได้เหมือนแบทแมนนี่จะได้มีหัวนมจะได้รู้ว่าภาคไหน
เหรอ
อ่าชุดมันไม่เหมือนกันอ่
อ๋อ
แบทแมนไม่เหมือนกันไงภาค
า
มีจุดสังเกตดีด้วย
นี้มี มีหัวนมจะเป็นภาค2อะไรเงี้ย
อะไร
มีโค้งๆจะเป็นภาค3อะไรเงี้ย
เออเออ
ไม่มีอีกหนึ่งสายนะครับติดต่อมานะครับสำหรับทีมงาน
มันจะต้อง
Viewfinder ของเรานะครับใครที่ส่งแจมซูเปอร์มาเนี่ย
ค่ะ
รอรับโทรศัพท์เลยนะครับด่วนๆเลยนะเพื่อจะได้เล่นเกมกับเราในวันนี้นะครับเหลืออีก2ข้อนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือที่อยู่ในซองนี้
อืม ค่ะ
อ่า
หรือว่าเสียงนะครับเสียงเนี่ยอั้นมาเป็นเดือนแล้วครับ
เสียง
คุณมันธนานะครับสวัสดีครับคุณมันธนา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
โอเค
คุยอย่างนี้เราต้องคุยนานหน่อยดูจากที่ไหนคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณมันธนารบกวนหรี่เสียงโทรทัศน์นิดนึงนะครับ
จากจังหวัดอุบลค่ะ
โอ้บน
อุบล
โอเคนะครับคุณมันธนาเหลืออีก2ข้อนะครับก็คือเสียงไม่ใช่เสียง
ค่ะ
เสียงกับตัวอักษรค่ะ
กับตัวอักษรนะครับคุณมันธนาเลือกเลยครับ เสียงกับตัวอักษรครับ
เอาเสียงก็ได้ค่ะ
เสียงนะครับ
โอ้
ฉะนั้นแล้ว
เสียงแล้วกันค่ะ
โอเคครับฉะนั้นคุณมันธนา
ค่ะ
ตั้งสมาธิดีๆนะครับฟังเสียงที่เกิดขึ้นนี้แล้วทายนะครับเปิดเสียงโทรทัศน์ก่อนนะครับ แล้วทายนะครับว่าเป็นเสียงที่มาจากภาพยนตร์เรื่องไหนนะครับอ้าวพร้อมนะครับ
ค่ะ
ผมได้ยินเสียงผมด้วย
เอ็กโคเอ็กโค
พร้อม
ค่ะ
ฟังนะครับ3 2 ไปเลยครับ
ค่ะได้ค่ะ
อืม
ชัดเจนไหมครับคุณมัณฑนา
ชัดค่ะ
ชัดเจนแล้วรู้ไหมครับว่ามาจากภาพยนตร์
ได้ไหม
ชัดค่ะแต่ว่ายากมากเลย
เรื่อง อ้าว
เห็น บอกแล้วว่ายาก
ผู้กำกับเนี่ยค่อนข้างซาดิส
ไปนิดนึงแล้วกัน ได้ไหมครับถ้าไม่ได้เนี่ยขอ choice ได้ครับ
ขอช้อยได้ไหมคะพี่
ช้อย นะครับได้ครับ
งั้นช้อยขึ้นมาเลย
ขอตัวเลือกเลยครับ
นี
3 เรื่องนะครับ1ก็คือ
่
Snatch นะครับผลงานของกายริชชี่นะครับ2 ก็คือ
ค่ะ
Pulp Fiction ของควินติน ทารันติโนนะครับแล้วก็ข้อ C
499
2499 อันธพาลครองเมืองของพี่อุ๋ยนนทรีนะครับเพลงประกอบเมื่อสักครู่เนี่ย A B หรือ C ดีครับ กั้นใจแล้วเลือกเลยครับ
อย่างที่บอกนะฮะผู้กำกับค่อนข้างซาดิส
พี่ทายเลยนะคะ <laughs> เดา
อืม
เอาใจช่วย
แล้วกันค่ะ
ครับผม
ครับ
เอาเป็นซีแล้วกันค่ะอันธพาลครองเมืองค่ะพี่
C อันธพาลครองเมืองนะครับอ้าว
ซีแน่นะ
โอ้โหยังไม่ให้เฉลยเลยรีบเฉลยแล้ว แสดงความเสียใจแสดงความเสียใจแล้วคุณวัฒนาคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ
ทีมงานใจร้ายอ่ะ
บี
บีค่ะ
B นะครับ Pulp Fiction ครับ
ตารันติโน่อ่ะมันซาดิสจะตายโอ้โห
โอกาสหน้า
พี่อุ๋ยก็ซาดิสนะพี่
ร่วมสนุกกันใหม่นะครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับคุณ
ขอบคุณมากนะค
ค่ะ
วัฒนาขอบคุณครับ
ะ
หมายถึงอะไรอภินันท์พี่อุ๋ยเขาฆ่าตัวตายในไอ้นั่นเหรอ
คนโรคจิต
อันธพาลคลองเมืองเลยไม่ใช่หรือว่าปืนใหญ่จอมสลัด
ไม่ใช่ครับพี่จอ ยครับ
นะ
ถ้าคุณอยากจะสั่นในซาดิส ทำหนังขนาดนี้ซาดิสน่าดูเลยฮะ
<laughs>
โอเคนี่คือทั้งสองสายนะครับที่ร่วมเล่นเกมกับเราในวันนี้นะครับถูกไป1คนนะผิดไป
อ๋อ
อืม
1 คนนะครับ
อืม ครับ
ขอบคุณที่มาร่วมสนุกกับเราวันนี้แล้วกันนะครับ
อืม
ที่เหลือนะครับอีก3รางวัลนะครับ 2 รางวัลหรือ3รางวัล
เล่นข่าวหน้าแล้วกัน
อ่ะ 2รางวัลนะครับอ่ะนี่ครับที่ได้รับรางวัลของเราในวันนี้ไปนะครับเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะ
อืม
ค่ะ
ครับคราวหน้าสัญญาว่าจะเอาให้ง่ายกว่านี้นะกิ้ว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 ผมว่าง่ายแล้วนะเพลง
อืม
ง่ายง่ายเออ
เมื่อกี้เนี่ยโอ้โหง่าย
ตอบ
เออ
หมู
ไม่ได้ยากง่ายไงโทษพี่จีนเพราะพี่จีนเป็นคนสกรีนมาก่อน
สกรีนอะไรแล้วไม่เกี่ยว ขอบคุณของรางวัลทุกรางวัลด้วยนะครับเอาทีละชิ้น
บา
ค่ะ
เลยเสื้อตัวนี้นะครับ
นี่
Abraham Lincoln Vampire Hunter นะครับเป็นของรางวัลจาก
จาก Warner Brothers ค่ะ
Warner Brothers นะครับ
ขอบคุณด้วยค่ะ
ตามด้วยหมวกนะครับหมวกแก๊ปสีดำลายสีแดงใบนี้ครับ Spider-Man ของรางวัลจาก Sony ครับแล้วก็
จาก Sony Pictures ค่ะ
DVD ทั้งนี้นะครับ2แผ่นเลยครับ Valentine Sweetie นะครับแล้วก็ Midnight in Paris นะครับเป็นรางวัลจาก MVD นะครับขอบคุณของรางวัลทั้งหมดไปด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของ
MVD ค่ะ
Viewfinder วันนี้นะครับหมอต้องเข้ามารอง้างจะเปิดไพ่นะที่
อืม
เสาร์อาทิตย์เนี่ย SMS เยอะเหลือเกิน 700-800 ดูกัน
อืม
อืม
โป๊ะโป๊ะโป๊ะเลยแต่อย่าเพิ่งส่งมานะครับตอนนี้
สับไพ่ใหม่สับไพ่ใหม่
Viewfinder อยู่นะเดี๋ยวเราปิดรายการนี้กันไปด้วยเพลงจากภาพยนตร์เรื่อง Secret นะครับ
I feel in my life
<laughs> งานของเจโชนะครับเราทั้ง4คนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
โอ้ยเพลงนี้เพราะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
红叶。拼命想挽回的从前，在我脸上依旧清晰可见。最美的不是下雨天，是曾与你躲过雨的屋檐。回忆的画面，在荡着秋千，梦开始不变。你说把爱渐渐放下会走更远，又何必去改变已错过的时间？你用你的指尖阻止我说再见，想象你在身边，在。